สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Pharmatips เภสัชทิพย์หยิบมาเล่านะ ภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยค่ะเหมือนเป็นภัยเงียบนะ หลายๆคนเนี่ยเกิดภาวะโลหิตสูง แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็น การวัดความดันเนี่ยก็จะช่วยได้นะ เพื่อคัดกรองให้เราไปพบคุณหมอเร็วขึ้นนะ หรือคนที่เป็นความดันอยู่แล้วอะค่ะ การที่ปล่อยให้ความดันโลหิตสูงนานๆนะคะ มีความเสี่ยงเนาะ เช่นบางทีกล้ามเนื้อหัวใจอาจจะโตนะคะ เป็นหัวใจวาย อาจจะมีหลอดเลือดอุดตันนะ หรือเส้นเลือดสมองแตก หรือแม้กระทั่งทำให้เป็นโรคไตได้เห็นไหมคะ ความดันโลหิตสูงเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถรักษาให้ความดันโลหิตสูงอยู่ในภาวะที่ใกล้เคียงปกติได้ ความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้ก็จะลดลง คราวนี้ก่อนที่เราจะใช้เครื่องวัดความดันเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักก่อนว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยมีตัวเลขอะไรเป็นยังไงบ้างเนาะ สังเกตส่วนใหญ่อะค่ะเวลาเราวัดความดันเราจะเห็นไหมมันจะมีตัวเลขสามบรรทัดเนาะหนึ่ง สอง สามแล้วมันคืออะไรอ่านยังไงให้เป็นปกติความดันนะคะเวลาหัวใจบีบตัวปุ๊บก็จะเกิดความดันตัวบน หัวใจคลายตัวปุ๊บจะเกิดเลขอีกตัวหนึ่งก็คือความดันตัวล่าง เพราะฉะนั้นความดันจะประกอบไปด้วยตัวเลขสองตัวก็คือตัวบนกับตัวล่างนะคะ ซึ่งค่าปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะ คราวนี้ก่อนที่จะไปต่อมารู้จักตัวที่สามนิดนึง ตัวที่สามก็คืออัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่งค่าปกติจะอยู่ประมาณที่ หกสิบถึงแปดสิบ ต่อนาที เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้เครื่องวัดความดันนะคะ เราอ่านให้เป็นด้วยเนาะ ก็คือจะมีตัวเลขสามตัวนะคะ หัวความดันตัวบนคือตัวแรกนะ ความดันตัวล่างคือตัวที่สองนะคะ แล้วก็ตัวที่สามคืออัตราการเต้นของหัวใจ เวลาจดก็คือความดันหรือ บี พี นะคะ ตัวบนก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับเก้าสิบเอ็ด นะ เวลาเราเขียนมา บี พี ก็คือความดัน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ตัวล่างก็จดมาเผื่อด้วยก็ดีนะคะ ก็คือหัวใจอัตราเต้นของหัวใจเนี่ย เจ็ดสิบสอง ครั้งต่อนาทีนะ ปัญหาที่ทิพย์เจอบ่อยๆเนาะ เช่นคน เออผมไม่เห็นมันปวดหัวเลยครับผมก็เลยไม่ได้กินยาต่อ จริงๆความดันนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีอาการปวดหัวให้เห็น แต่คุณอาจจะเป็นความดันสูงได้นะ ก็จะมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งคือไม่กล้ากินยาเนื่องจากว่า มาโรงพยาบาลอะความดันสูงคุณหมอจะให้กินยา แต่คนไข้อะก็จะจะพูดว่าแต่อยู่อยู่บ้านอะความดันไม่สูงนะคะ อันนี้ก็คือมีได้นะคะ เขาเรียกว่า white coat hypertension ก็คือเวลาอยู่บ้านนะคะ ความดันปกติ คนไข้อาจจะมีเครื่องวัดความดันอยู่ที่บ้านเนาะ แล้ววัดแล้วความดันปกติ แต่พอมาโรงพยาบาลเจอ white coat ไงคะ เจอคนชุดขาวก็คือมาโรงพยาบาลแล้วความดันขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีเครื่องวัดความดันอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็จะช่วยทำให้เราอ่ะอ่าวัดที่บ้านนะ แล้วก็จดวันนี้ จดวันที่ได้ค่าเท่าไหร่ จดวันที่ได้ค่าเท่าไหร่ เวลาที่มาคุยกับคุณหมอเนี่ย จะได้ให้คุณหมอดูได้ว่า เออ จริงๆ เราอยู่บ้านความดันปกติจริงๆนะ คุณหมอจะได้พิจารณาว่า สมควรจะต้องกินยารักษาต่อไปหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราสามารถวัดความดันที่บ้านได้แต่ทิปก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องซื้อเองเช่นบางคนถ้าอาจจะไม่ได้พร้อมเรื่องการซื้อเองที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีอนามัยใกล้บ้านหรือว่ามีร้านยาใกล้บ้านที่เขาบริการวัดความดันเราก็ไปวัดความดันตรงนั้นก็ได้แล้วก็จดใส่สมุดไว้แต่ถ้าใครที่พอมีทรัพย์นิดนึงสามารถซื้อได้เองที่บ้านการมีที่บ้านก็จะช่วยให้การดูแลตัวเองได้ดีขึ้นเนาะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยที่ทำคลินิกผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้ค่ะท่านก็อยู่บ้านคนเดียวมีลูกมีหลานมีเงินพร้อมซื้อของให้แต่ไม่มีเวลาอยู่ด้วยนะคะดังนั้นการที่เรามีอุปกรณ์พวกนี้ไว้ที่บ้านให้ท่านดูแลตัวเองได้ก็จะช่วยในระดับหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องไปพยายามหาเงินเพื่อมาซื้อเนาะเอาที่ท่านท่านสะดวก หลายๆคนนะคะก็สอบถามมาเยอะมากว่าเภสัชทิพย์ช่วยแนะนำหน่อยแต่ว่าจะซื้อเครื่องวัดความดันเนี่ยรุ่นไหนดียี่ห้อไหนดีซึ่งทิพย์ก็คงไม่สามารถที่จะแนะนำตรงๆได้ว่ารุ่นไหนหรือยี่ห้อไหนดีกว่ากันเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็มีจุดดีจุดแข็งแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าประเด็นที่ทิพย์อาจจะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะในส่วนของผ้าเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันตั้งแต่รุ่นที่เป็นผ้าธรรมดานะคะหรือบางรุ่นเนี่ยที่เป็นแบบนี้เห็นไหมคะโค้งๆเขาก็เรียกว่า IntelliWraps เพราะว่า อย่างคนที่ทำงานนะคะสามารถดูแลตัวเองได้วัยทำงานนะหรือว่ามีคนที่ดูแลที่บ้านแบบผ้าธรรมดามีคนช่วยทำก็อาจจะเหมาะหรือว่าถ้าผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวหรือต้องทำดูแลด้วยตัวเองเนี้ยค่ะแบบเนี้ยก็อาจจะเหมาะเพราะว่ามันเป็นโค้งๆเห็นไหมคะใส่ง่ายอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเช่นอ่ะอันนี้อาจจะมี IntelliSense ช่วยในการไม่ให้บีบรัดแน่นจนเกินไปนะคะก็นี่คือหนึ่งจุดคือตัวผ้าพันสองในตัวที่เครื่องเองอะค่ะก็มีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่นเช่น บางรุ่นก็อาจจะมี ดูย้อนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะดูย้อนหลังได้อยู่แล้วนะคะแต่บางรุ่นอย่างรุ่นเนี่ยก็จะมีว่าให้กดค้างไว้นะแล้วเดี๋ยวสามารถเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ย ที่วัดไปในรอบสิบนาทีเนี่ยเอามาเฉลี่ยกันเป็นค่าเฉลี่ยให้เราได้เลยนะคะหรือว่าเมื่อวัดความดันไปแล้วบางรุ่นอาจจะสามารถบอกได้ว่าอันเนี้ยสูงหรือเปล่าเพราะบางคนอาจจะอ่านไม่เป็นใช่ไหมคะก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยว่าอ่ะมีคำว่า high ขึ้นนะเห็นไหมคะคำว่า high ขึ้นตรงเนี้ยก็แปลว่ามันสูงนะก็จะได้อุ้ยสูงแล้วทำไงอาจจะลองนั่งพักสักสิบหรือสิบห้านาทีสักพักแล้วก็ลองมาวัดซ้ำใหม่ดูก็ได้ว่ามันยังสูงอยู่หรือเปล่าแล้วเราก็ไปพิจารณาว่าเราควรจะทำยังไงต่อไปนะคะซึ่งในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อค่ะแนะนำว่าผู้ที่จะซื้อเนี่ยควรจะปรึกษากับทางร้านเองนะว่ามีจุดดีจุดเด่นอย่างไรรวมถึงราคาด้วยนะคะที่เราเนี่ยสบายใจที่จะซื้อประมาณไหนนะคะ อันเนี้ยก็เป็นจุดแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำสำคัญคือเรื่องบริษัทกับยี่ห้อเนี่ยค่ะเอารุ่นที่มีมาตรฐานแล้วก็มีบริษัทอยู่ในไทยเนี่ยก็จะค่อนข้างดีเพราะว่าบางครั้งเราต้องการบริการหลังการขายเช่นรุ่นเนี้ยก็ประกันห้าปีเนาะหรือบางทีไม่ใช่เรื่องการรับประกันแต่เป็นเรื่องอะไรอย่างเช่นทิปอะ ซื้อเครื่องให้อาเพราะว่าคุณอาเนี่ยต้องจดไปให้คุณหมอดูคุณอาความดันค่อนข้างสูงเนาะทิพย์ก็ซื้อรุ่นปกติธรรมดาเนี่ยไปให้นะคะแต่ว่าสรุปว่าแขนคุณอาเนี่ยเล็กมากคุณอาเป็นผู้ใหญ่เนาะแต่แขนเล็กมากเนี่ยรุ่นธรรมดาที่เอาไปก็ใส่ไม่ได้นะทิพย์ก็ต้องมาหาซื้ออะไรก็คือตัวผ้าพันเนี่ยรุ่นเล็กไปให้คุณอานะคะนี่ทิพย์จะบอกบอกเผื่อนิดนึงก็คือไอตัว จุ๊บตรงเนี้ยค่ะจะบอกว่าถึงแม้บริษัทเดียวกันนะคะแต่ว่าคนละรุ่นเนี่ยไซส์ขนาดก็ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะซื้อตัวคัฟมาเปลี่ยนเนี่ยก็คือแนะนำว่าจะต้องติดต่อไปที่บริษัทโดยให้ท่านเนี่ยดูเลขรุ่นบางรุ่นอาจจะมีตัวเลขข้างหน้าหรือถ้าไม่มีดูข้างหลังอาจจะมีตัวเลขเล็กๆอะค่ะเขียนว่าโมเดลเนี่ยเราก็จดไปแล้วก็วัดว่าแขนเนี่ย รอบแขนกี่เซนแล้วก็ติดต่อบริษัทไปนะคะเราจะได้มีอะไหล่เนี่ยมาเปลี่ยนเพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่สามารถใช้วัดความดันได้เนาะนั้นการที่เรามีบริษัทอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวก ให้เราเนี่ยสามารถหาอะไรเปลี่ยนทดแทนได้ถามว่าทำไมต้องเน้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเข้ามาหลากหลายยี่ห้อจากหลายประเทศเนาะมาขายในไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเลือกยี่ห้อที่เรามั่นใจได้นิดนึงว่าเวลาเรามีปัญหาเนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยเราได้หน่อยนะคะ ค่ะต่อไปเราก็มาดูเรื่องการวัดความดันเลยเนาะว่าเวลาเราซื้อเครื่องมาใหม่อะค่ะอย่าลืมตั้งเวลาและวันที่ด้วยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เครื่องพวกเนี้ยมันจะสามารถดูค่าย้อนหลังได้เนาะเราจะได้ดูเปิดดูย้อนหลังได้ว่าก่อนๆเราวัดได้เท่าไหร่เนาะนี่พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยค่ะถ้าเกิดเราปวดห้องน้ำอยู่ปวดปัสสาวะหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเนาะเพื่อจะได้ไม่อัดอั้นหรือมีผลต่อความดันเนาะชากาแฟอย่าเพิ่งดื่มหรือแม้กระทั่งยาลดความดันอย่าเพิ่งกินเพื่อเราจะได้ดูว่าที่เราวัดเนี่ย ยาเนี่ยมันควบคุมความดันเราได้ดีไหมนะคะชากาแฟก็อาจจะมีผลต่อความดันเล็กน้อยถ้าเผลอกินไปแล้วก็เว้นอย่างน้อยสักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาวัดความดัน ก่อนวัดเนี่ยให้นั่งพักสักครู่หนึ่งไม่ใช่เดินไปไหนมาไหนมาเหนื่อยๆอยู่แล้วมานั่งวัดก็อาจจะมีผลต่อความดันที่อ่านได้เหมือนกันเนาะ คราวนี้นะคะเมื่อเรา พร้อมเนี่ยเราก็ หยิบผ้าพันแขนขึ้นมาซึ่งผ้าพันแขนเนี่ยแล้วแต่รุ่นนะคะบางรุ่นก็เป็นลักษณะผ้าจริงๆนะคะพันแขนนะบางรุ่นก็จะเป็นอันนี้รุ่นใหม่ๆก็อาจจะช่วยได้คือเนี่ยค่ะคือบางทีอ่ะ เวลาเป็นผ้าเนี่ยค่ะพอไปแล้วกว่ากว่าจะบางทีต้องเอาคางกดแล้วก็อย่างเงี้ย เคยไหมบางคนเป็นเนาะเออแต่รุ่นอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะดีหน่อยก็คือเป็นโค้งๆนะคะก็คือพันง่ายอยู่ตัวผู้สูงอายุอาจจะง่ายขึ้นอันนี้สิ่งที่จุดที่เราต้องระวังก็คือว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดาค่ะเวลาเราพันเนี่ยสายเนี่ยนะคะให้อยู่ตรงกึ่งกลางๆนะคะหรือบางจุดบางผ้าบางอันอาจจะมีลูกศรหรืออะไรก็ตามให้หันมาด้านกลางๆอ้อลืมไปถ้าเราใส่เสื้อหนานะคะอาจจะต้องถอดเสื้อออกก่อนชั้นหนึ่งนะเพราะว่า ตัวผ้าเนี่ยค่ะเขาจะต้องวัดความดันของเราจริงๆเลยว่าอัตราการเต้นหัวใจของเราเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผ้ามันหนาแล้วการจับวัดความดันตรงเนี้ยได้ไม่ดีก็อาจจะทำให้ค่าที่ได้เนี่ยมันสูงเกินไปก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครใส่เสื้อโค้ทหรือถ้าเสื้อแขนยาวพับแขนได้เอาแขนขึ้นเลยให้ตัวผ้าพันแขนเนี่ยสัมผัสกับเนื้อเราได้มากที่สุดนะคะ แต่อย่างเนี้ยสุดและไม่ได้ก็พยายาม อย่าให้มันย่นอย่าให้มันอะไรเนาะแล้วก็พัน นะอย่างที่บอกถ้าพยายามปรับจับสายให้มันอยู่ตรงกลางมือนะคะ หรือ บางรุ่นอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยจะดีหน่อยก็คือเขาจะเป็นระบบอะไรอะ IntelliWrap ก็คือ ตัวถุงผ้าเนี่ยมันจะหุ้มยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ว่าจะหันหมุนไปทางไหนเนี่ยมันก็วัดได้หมด แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาอะไรเงี้ยอย่าลืมว่าสายตรงเนี้ยค่ะต้องพยายามให้มันตรงกับตรงกลางนะ เพราะว่าการวัดความดันเนี่ยมันจะจับ ได้ไม่ได้รอบแขนแบบนั้นนะ เมื่อเราวัดได้แล้วก็เอาขึ้นมาประมาณสักสองเซนนะคะ หรือจากข้อพับนะเนี่ยหรือเอานิ้วเนี่ยสักสองแตะลงไปก็ได้ให้มันขึ้นมานิดนึงจากข้อพับเนาะกดปุ่มสตาร์ทนะ คนสูงอายุถ้าอ่านไม่รู้เรื่องก็คือปุ่มที่ใหญ่สุดนั่นแหละค่ะคุณป้านะ กดไปเลยแล้วนั่งนิ่งๆพยายามอย่าพูด แล้วเครื่องมันจะค่อยๆวัดนะ แอบนิดนึงนะ ตรงเนี้ยถ้าคนอ้วนๆนะ จริงๆก็ไม่ให้พูดนะ แต่ถ้าคนอ้วนๆนะคะ บางทีคัฟอะมันเล็กเกินไอ้ตรงเนี้ยมันจะปริออกมาได้ ซื้ออันใหม่นะที่มันเหมาะสมกับไซส์ของเรา นี่ค่ะกระดุกกระดิกมากเกินไปเห็นไหมคะบอกแล้วให้อยู่นิ่งๆหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เก้าสิบสี่ตัวบนขึ้นไปนู่นเลยจ้าเอาใหม่นะมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ไปวัดความดันใหม่คราวนี้เรียบร้อยแล้วค่ะพยายามดึงเสื้อให้มันตึงๆนั่งนิ่งๆนะพักก่อนแล้วก็อย่าพูดอย่าจาตอนวัดนะก็ลงมาแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับแปดสิบห้านะคะความดันโดย พวกความเครื่องวัดความดันหลายๆรุ่นนะคะก็คือส่วนใหญ่จะมี memory เนาะบอกแล้วให้ตั้งวันที่เนาะก็ย้อนไปดูได้ก่อนหน้านั้นก็หนึ่งร้อยสามสิบกับแปดสิบเก้าเนาะแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกครั้งหนึ่งก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เก้าสิบสาม เนาะเห็นไหมการวัดความดันแต่ละครั้งอะค่ะมันจะไม่เท่ากันหรอกนะมันแต่ว่ามันจะเป็นค่าเฉลี่ยใกล้เคียงเพราะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าควรจะวัดซ้ำสัก สองสาม ครั้งแล้วก็หารกันทีนี้เครื่องอ่าเราก็วิธีก็คือเอาสมมุติว่าสามครั้งใช่ไหมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะบวกเมื่อกี้หนึ่งร้อย สามสิบแล้วก็ครั้งสุดท้ายบวกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนาะบวกกันสามครั้งแล้วก็หารสามออกมาเป็นค่าเฉลี่ยแต่เครื่องบางรุ่นนะคะมันจะสามารถมีค่าเฉลี่ยได้อย่างเครื่องรุ่นเนี่ย ก็กดปุ่มค้างไว้แป๊บหนึ่งเนาะแล้วมันก็เฉลี่ยให้บวกสามครั้งเมื่อกี้นะคะออกมาเฉลี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ แปดสิบเก้านะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะเพราะว่าเกณฑ์วัดความดันนะคะที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบใช่ไหมคะแต่ถ้าเราวัดที่บ้านเนี่ยถือว่าเราอยู่ในสภาวะพักไม่ได้ออกนอกบ้านไม่ได้มีความเหนื่อยอะไรมากเนี่ยเขาให้ปรับลดลงมาห้าก็คือดูที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้านะคะซึ่งทิปเฉลี่ยออกมาแล้วได้หนึ่งร้อยส สามสิบสี่ แปดสิบเก้า นะ ถึงมันจะมีตัวล่างเกินนิดหน่อยไม่เป็นไร คือเวลามันไม่ได้มีแบบเป๊ะๆ แต่เพียงแต่ว่าดูว่าถ้ามันเกินเยอะอันเนี้ยอันตราย แต่ถ้ามันนิดหน่อยก็พอได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้โอเคนะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แปดสิบเก้า ความดันก็ไม่ได้ถึงกับสูงมากจริงๆ ทิพย์ก็เป็นความดันแล้วก็กินยาอยู่นะคะ ทีนี้ทิพย์จะลงเพิ่มให้นิดนึงว่า เมื่อเราวัดความดันเป็นควรจะรู้ด้วยว่าค่าความดันเนี่ย วิกฤตหรือไม่วิกฤตหรือต้องรีบทำอะไร เช่น อันเนี้ยเราดูแลเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรอยู่บ้านได้แล้วก็ไประวังมากขึ้นนะคะ กินยาให้ตรงเวลางดอาหารพวกเค็มพวกที่มีโซเดียมความดันจะได้คุมได้ดี แต่ถ้าบางคนวัดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันวิกฤตไหมสูงไหมต้องรีบไปโรงพยาบาลไหมนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวทิปจะลงตารางให้นะ ตรงนี้คอยดูอีกทีนึงแล้วก็ถ้าจดไม่ทันก็แคปหน้าจอไปแล้วกันว่าความดันสูงเท่าไหร่ควรจะรีบไปโรงพยาบาลนะ เพราะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยการมีเครื่องวัดความดันมันก็ดี อย่างเช่นบางทีปวดหัว อ่ะลองวัดดูนิดนึงว่าความดันมันสูงไหมถ้ามันปวดหัวแล้วมันวัดได้เฮ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ้ยนี่ต้องรีบลงไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ยเราจะได้รู้นิดนึงเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแต่ที่สำคัญที่สุด ขอเลยนะคะว่าวัดความดันเป็นแล้วห้ามปรับยาเองเด็ดขาดนะหลายคนที่ที่เคยเจอก็คือวัดความดันอยู่บ้านแล้วเห็นมันปกติแล้วก็เลยไปลดยานี้ไม่ได้นะการที่เราความดันปกติเพราะเรากินยาอยู่ใช่ไหมคะมันถึงความคุมให้ความดันปกติได้ถ้าเราไปปรับลดยาเราขาดยาไปเดี๋ยวความดันมันก็ขึ้นถูกไหมคะเพราะนั้นหรือไม่ใช่วัดความดันได้แล้วมันสูงมากเราก็ไปเอายาที่มีมากินเลยเพื่อความดันจะลงอันนี้ก็ไม่ได้นะ เราไม่รู้หรอกว่าการกินยาเพิ่มไปอีกหนึ่งเม็ดหรือครึ่งเม็ดน่ะมันจะเกิดอันตรายกับเราหรือเปล่าเพราะยาแต่ละตัว ความแรงไม่เท่ากัน ยาบางตัวสิบอาจจะอ่อนกว่ายาตัวห้าก็ได้ถ้ามันเป็นคนละตัวนั้นตัวเลขบนเม็ดก็ไม่ได้บ่งบอกว่าตัวไหนมันแรงกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวัดความดันได้แล้วผิดปกติหรือสูงเนี่ยอาจจะต้องรีบมาหาคุณหมอให้เพื่อให้คุณหมอเนี่ยดูคุณหมอจะมียาที่เหมาะสมในการให้รีบกินเพื่อลดความดันในตอนนั้นหรือจะต้องมีทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหาสาเหตุเพิ่มเติมหรือเปล่านะสำคัญสุดคือห้ามปรับลดยาเองห้ามเพิ่มยาเองเด็ดขาดมีอะไรขอให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะคะถ้ามาโรงพยาบาลทันทีไม่ได้คลินิกใกล้บ้านมีไหมเภสัชใกล้บ้านมีไหมวิ่งเอาผลมาปรึกษาก่อนเภสัชเองที่ร้านยาเองก็เอายาให้กินไม่ได้นะคะเภสัชไม่ใช่แพทย์เพราะนั้นคนที่จะต้องดูแลรักษาเราคือแพทย์เท่านั้นถ้ามันวิกฤตต่ำเกินไปเวียนหัวมากหรือว่าสูงเกินไปปวดหัวมากหรือถึงไม่ไม่ปวดหัวแต่สูงมากมีอาการต้องรีบนำส่งแพทย์เท่านั้นนะคะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะวัดความดันให้เป็นเลือกซื้อให้เป็นแปลค่าให้เป็นสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมาพูดเรื่องความดันกันต่อสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ